สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง 7 เคล็ดลับจิตวิทยาที่ทำให้คุณควบคุมความคิดของคนอื่นได้มากขึ้นนะครับ ในการพูดคุยสนทนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัว แม้แต่การเข้าสังคมทั่วไปนะครับ คนที่พูดคุยกับคนอื่นแบบง่ายๆ หรือว่าสบายๆเกินไปโดยที่ไม่มีความรู้ ไม่มีหลักการ ไม่มีเทคนิค ไม่มีกลยุทธ์ อาจจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ หรือว่าถูกควบคุมความคิดจากคนที่เข้าใจในเรื่องนี้ได้ดีกว่า การรู้วิธีการหรือว่าเทคนิคทางจิตวิทยาบางอย่างนะครับ จะทำให้เราควบคุมความคิด หรือว่าทิศทางของการสนทนาให้เป็นประโยชน์กับเราได้มากกว่า หรือแม้แต่เราคิดว่าเราไม่ต้องการที่จะควบคุมความคิด หรือต้องการที่จะได้เปรียบใคร การเรียนรู้เทคนิคทั้ง 7 ข้อนี้ก็จะทำให้เราไม่เสียเปรียบคนอื่น ที่กำลังอาจจะใช้เทคนิคเหล่านี้ในการควบคุมความคิดของเรานะครับ มีอะไรบ้างมาฟังกันครับ ข้อ 1 ถ้าหากต้องการให้ใครสักคนเกิดความไม่แน่ใจในตัวเอง หรือว่าลดความมั่นใจของพวกเขาลง ให้ถามพวกเขาว่าคุณแน่ใจใช่ไหม เมื่อคุณต้องการชี้นำหรือว่าควบคุมความคิดคนอื่นอย่างแนบเนียนในการพูดคุย การทำให้คนคนนั้นสงสัยตัวเองเป็นเทคนิคที่ใช้ได้ผลดีนะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำได้ด้วยคำถามง่ายๆ แต่ทรงพลังว่า คุณแน่ใจหรือไม่ หรือว่าคุณแน่ใจใช่ไหม อะไรทำนองนี้นะครับ มันเป็นคำถามที่ตรงไปตรงมา แต่ว่าเต็มไปด้วยผลกระทบทางจิตวิทยา การตั้งคำถามนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เชื่อหรือว่าต่อต้านคำพูดของคนคนนั้นโดยตรงนะครับ แต่คุณกลับทำสิ่งที่กระตุ้นให้พวกเขาพิจารณาจุดยืนหรือว่าคำพูดของพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง วิธีนี้ใช้ได้ผลดีเพราะว่าเราไม่ต้องเผชิญหน้ากัน คำถามนี้จะโยนภาระหน้าที่ในการพิสูจน์ไปให้กับตัวผู้พูด ทำให้พวกเขาประเมินหรือว่าตรวจสอบความมั่นใจของตัวพวกเขาเองอีกครั้งหนึ่ง เคล็ดลับนี้สามารถใช้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการเจรจาต่อรองหรือว่าถกเถียงหาข้อเท็จจริงนะครับ การทำให้คู่ต่อสู้หรือว่าคู่เจรจาของคุณสงสัยจุดยืนหรือความถูกต้องของพวกเขาเอง จะทำให้คุณได้เปรียบ โปรดจำไว้ว่ากุญแจสำคัญของวิธีนี้ก็คือความแนบเนียนและก็ถูกจังหวะเวลา ควรถามคำถามอย่างใจเย็นและก็ตรงเป้าที่สุด ไม่ควรถามพร่ำเพรื่อนะครับ ข้อ 2 ถ้ามีคนพยายามที่จะโต้เถียงกับคุณ จงสงบสติอารมณ์ แล้วก็ตอบพวกเขาด้วยน้ำเสียงที่เบาเหมือนเสียงกระซิบ พวกเขาจะต้องเงียบลงเพื่อที่จะฟังคุณนะครับ บ่อยครั้งที่การถกเถียงหรือว่าการโต้แย้งมันสามารถที่จะบานปลายรุนแรงขึ้นได้อย่างรวดเร็ว แต่มีวิธีหนึ่งที่คุณจะเป็นฝ่ายควบคุม และก็ลดความรุนแรงของสถานการณ์ได้ ก็คือในเวลาที่คุณตอบสนองนะครับ ให้ลดเสียงของคุณลงเป็นเสียงที่เบาเหมือนกับเสียงกระซิบ เทคนิคนี้จะบังคับให้อีกฝ่ายสงบสติอารมณ์ แล้วก็ตั้งใจฟังสิ่งที่คุณพูด เมื่อมีคนทะเลาะหรือว่าขึ้นเสียงกับคุณ และคุณตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เหมือนเสียงกระซิบ มันจะสร้างความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับพฤติกรรมส่งเสียงดังของพวกเขา ความแตกต่างนี้จะกระตุกความคิด ซึ่งมันมักจะเพียงพอที่ทำให้พวกเขารู้สึกขึ้นมาว่า พวกเขาอาจจะกำลังเสียงดังเกินไป หรือว่ากำลังก้าวร้าวนะครับ นอกจากนี้การพูดด้วยเสียงเบา มันยังสามารถสื่อถึงความมั่นใจและการควบคุมตัวเอง มันบ่งบอกว่าคุณไม่สะทกสะท้านกับการโต้แย้งอย่างดุเดือดรุนแรงจากพวกเขานะครับ เทคนิคนี้ไม่ใช่แค่การลดเสียงลงเท่านั้น แต่มันเกี่ยวกับการรักษาความสงบ แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นฝ่ายควบคุมอย่างเหนือชั้น และก็สั่งการอย่างแนบเนียนเพื่อให้คนอื่นเคารพ และให้ความสนใจกับคำพูดของคุณนะครับ ข้อ 3 เมื่อมีคนกล่าวคำขอโทษคุณนะครับ อย่าพูดตอบเพียงแต่ว่าไม่มีปัญหา แต่ให้พูดว่าขอบคุณ ถ้าตอบอย่างนี้มีโอกาสสูงที่เขาจะไม่ทำสิ่งนั้นซ้ำอีกนะครับ การตอบคำขอโทษด้วยคำว่าขอบคุณ แทนคำว่าไม่มีปัญหา ตามปกติแล้วมันสามารถส่งผลกระทบทางจิตใจได้เป็นอย่างมากนะครับ เมื่อมีคนขอโทษคุณ และได้ยินคำว่าขอบคุณเป็นการตอบแทน มันแสดงว่าคุณเห็นด้วยว่าพวกเขาทำผิดพลาดจริงๆ และคุณได้ยอมรับคำขอโทษของพวกเขาแล้ว คำตอบนี้จะมีผลกระทบมากก็เพราะว่าความหมายของมันก็คือ การไม่ทำให้ข้อผิดพลาดกลายเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย มันบอกเป็นนัยว่าการกระทำของพวกเขานั้นมีผลกระทบมาก และการขอโทษเป็นสิ่งจำเป็น การใช้เทคนิคทางภาษาที่ละเอียดอ่อนนี้ มันสามารถป้องกันไม่ให้คนคนนั้นทำพฤติกรรมซ้ำๆ เพราะว่าพวกเขาเข้าใจแล้วว่าการกระทำของพวกเขานั้นได้รับการตอบกลับมาอย่างเป็นจริงเป็นจัง แล้วก็หนักแน่น การตอบรับคำขอโทษด้วยการขอบคุณ เป็นการพลิกความคาดหมายในวิธีการตอบสนองของคุณแบบง่ายๆ แต่มันสามารถขีดเส้นที่คนอื่นจะไม่กล้าล้ำเข้ามาอีก และสร้างมาตรฐานของพฤติกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเลยนะครับ ข้อ 4 ถ้ามีคนมาบูลลี่คุณนะครับ แทนที่คุณจะแสดงท่าทางโกรธหรือว่าไม่พอใจ ให้คุณหัวเราะเยาะพวกเขา พวกเขาจะกลับกลายเป็นฝ่ายอับอาย หรือว่าอย่างน้อยก็รู้สึกกระดากใจแทนนะครับ เสียงหัวเราะนั้นเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการโยนความรู้สึกแย่ๆ จากการกลั่นแกล้งหรือว่าการบูลลี่ กลับไปให้กับคนที่เป็นฝ่ายเริ่มต้นนะครับ เมื่อเราเผชิญหน้ากับคนที่เป็นอันธพาล การหัวเราะเยาะความพยายามที่จะข่มขู่หรือว่าบูลลี่คุณนะครับ มันจะพลิกสถานการณ์ได้ มันแสดงให้เห็นว่าคุณไม่รับผลกระทบจากสิ่งที่พวกเขาทำ ปฏิกิริยาแบบนี้มันมักจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่คนพาลคาดหวังนะครับ มันมีแนวโน้มสูงมากที่จะทำให้พวกคนพาลรู้สึกอับอายต่อคนที่เห็นหรือว่าได้ยิน และก็อาจจะทำให้พวกคนอันธพาลรู้สึกเขินอายกับการกระทำของตัวเองได้นะครับ การหัวเราะใส่คนที่เหยียดหยามบูลลี่ หรือว่าการกลั่นแกล้งคุณทุกรูปแบบนะครับ สามารถแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจ และอาจจะบั่นทอนอำนาจของคนพวกนั้นในสถานการณ์ต่างๆ มีสิ่งที่ต้องระวังนิดเดียวก็คือ การประเมินสถานการณ์อย่างถูกต้องนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเทคนิคนี้อาจจะไม่เหมาะสมในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นการกลั่นแกล้งรุนแรง หรือว่าคุกคามความปลอดภัยของร่างกายแบบผิดกฎหมายชัดเจนนะครับ ข้อ 5 หากต้องการหยุดไม่ให้ใครตะโกนใส่คุณ ให้ขยับเข้าไปยืนใกล้พวกเขาอีกเล็กน้อย แล้วพูดว่า วันนี้คุณเจอเรื่องที่ทำให้อารมณ์ไม่ดีมาใช่ไหม เมื่อเผชิญหน้ากับคนที่ตะโกนใส่คุณ วิธีหนึ่งที่จะปลดอาวุธพวกเขาได้ก็คือการเข้าไปใกล้มากขึ้น แล้วก็ถามอย่างใจเย็นว่า วันนี้เจอเรื่องที่ทำให้อารมณ์ไม่ดีมาใช่ไหม คำถามในเทคนิคนี้มีจุดประสงค์หลายอย่าง อย่างแรกมันเปลี่ยนความสนใจจากเรื่องกิริยาท่าทางที่กำลังโกรธ ไปสู่สภาวะทางอารมณ์ของพวกเขาเองนะครับ ประการที่ 2 การยืนใกล้ๆ โดยยังคงรักษาระยะห่างที่ปลอดภัย และก็ไม่ทำให้รู้สึกเครียดเกินไป ในทางจิตวิทยา มันจะทำลายสิ่งที่เรียกว่ากำแพงของการตะโกน ทำให้พวกเขาอึดอัดใจที่จะขึ้นเสียงกับคุณต่อไป คำถามนี้ยังแสดงถึงความเห็นใจ โดยบอกเป็นนัยให้พวกเขารู้ว่า คุณเข้าใจว่าพฤติกรรมของพวกเขาอาจจะเกิดจากสาเหตุภายนอก ไม่ได้มาจากนิสัยที่ไม่ดีภายในตัวของพวกเขาเอง แถมมันยังมีสถานะเป็นข้อเสนอไกลๆที่จะเปิดโอกาสให้พวกเขาได้ทำสิ่งที่เรียกว่าคิดใหม่และแก้ไขตัวเองให้ดูดีเสียตั้งแต่ตอนนี้ มันเป็นวิธีการที่สามารถผ่อนคลายสถานการณ์ และก็นำการพูดคุยไปสู่การแลกเปลี่ยนความคิดที่สร้างสรรค์และก็สงบมากขึ้นนะครับ ข้อ 6 หากมีใครสักคนพูดมากเกินไป หรือว่าพูดจนทำให้คุณเสียโอกาสในการพูดในส่วนของคุณ หรือพวกเขาพูดในเรื่องที่ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ และคุณต้องการให้เขาหยุดพูด ให้คุณทำอะไรสักอย่างอย่างเช่นปากกาหล่นลงบนพื้น แล้วก็หยิบมันขึ้นมาเพื่อรบกวนพวกเขา เทคนิคนี้ใช้การแสดงออกทางกายภาพที่ทำให้เกิดการหยุดชะงัก เมื่อคุณต้องการให้ใครสักคนหยุดพูด ให้จงใจทำสิ่งของหล่น ในขณะที่คุณก้มลงหยิบมันขึ้นมา ให้ใช้ช่วงเวลานี้เพื่อพูดแทรกขึ้นมา และเปลี่ยนบทสนทนาไปในทิศทางอื่นที่คุณต้องการนะครับ เทคนิคนี้มักจะใช้ได้ผล เพราะว่าจะทำให้ผู้พูดเสียสมาธิไปชั่วขณะ และทำให้กระแสความคิดของเขาหยุดชะงัก การขัดจังหวะผ่านการกระทำทางกายภาพในการหยิบบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา จะทำหน้าที่เป็นสัญญาณแบบอวัจนภาษา หรือว่าภาษาที่ไม่ใช่คำพูด มันเป็นวิธีที่สุภาพแต่ว่าได้ผลในการกลับมาควบคุมการสนทนาอีกครั้งหนึ่ง โดยไม่ต้องขอให้อีกฝ่ายหยุดพูดโดยตรงนะครับ ข้อ 7 เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของใครบางคนจากหัวข้อที่กำลังคุยกันอยู่ ให้คุณถามคำถามเรื่องที่เป็นส่วนตัวกับพวกเขานะครับ การเบี่ยงเบนความสนใจของใครบางคนจากหัวข้อใดหัวข้อหนึ่ง สามารถที่จะทำได้อย่างราบรื่น ด้วยการถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของพวกเขานะครับ เทคนิคนี้ใช้ได้ผลเพราะว่ามันจะเปลี่ยนจุดเน้นของการสนทนาไปที่ตัวคนมากกว่าหัวข้อที่กำลังคุยกันอยู่ คำถามส่วนตัวต้องการคำตอบที่รอบคอบมากขึ้นกว่าปกติ จะต้องคิดมากขึ้น และมันมักจะนำไปสู่การสนทนาในเส้นทางที่แตกต่างออกไปนะครับ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังอยู่ในการพูดคุยที่ดูเหมือนกำลังมุ่งไปสู่เรื่องที่ไม่สบายใจบางเรื่อง หรือว่าบางทีคุณกำลังคุยหัวข้อที่คุณอยากจะหลีกเลี่ยง อย่างเช่น ถ้าการพูดคุยเริ่มไปในทางเรื่องของการเมืองหรือว่าศาสนา และคุณต้องการที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ หลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้น คุณอาจจะถามคำถามคนที่กำลังคุยอยู่ด้วยว่า ว่าแต่งานอดิเรกถ่ายภาพใหม่ของคุณเป็นยังไงบ้าง คำถามนี้มี2สิ่งคือ ขัดจังหวะเรื่องที่กำลังคุยอยู่ และเปลี่ยนเส้นทางการพูดที่เน้นไปยังตัวคน โดยทั่วไปแล้วผู้คนชอบพูดคุยเกี่ยวกับความสนใจแล้วก็ประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ดังนั้นคำถามส่วนตัวจึงสามารถเปลี่ยนความสนใจของพวกเขาอย่างได้ผลดีนะครับ วิธีการนี้ซับซ้อนแต่ว่าทรงพลัง ใช้ประโยชน์จากแนวโน้มตามธรรมชาติของมนุษย์ในการชอบพูดคุยเกี่ยวกับตัวเองทำให้การเปลี่ยนเรื่องพูดคุยดูราบรื่นและก็เป็นธรรมชาตินะครับ การทำเช่นนี้คุณสามารถออกจากหัวข้อที่คุณพบว่าไม่สบายใจหรือว่าไม่เหมาะสมได้ โดยไม่ดูหยาบคายหรือว่าดูเหมือนเป็นคนที่ไม่สนใจคนอื่นนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆแต่ทรงพลังทั้ง 7 ข้อนี้ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ คุณจะพบว่าตัวเองสามารถควบคุมความคิดของคนอื่น และควบคุมสถานการณ์ให้เป็นประโยชน์กับคุณได้มากขึ้นกว่าเดิมในการเข้าสังคมหรือว่าอยู่ร่วมกับคนอื่นทุกรูปแบบนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ สามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์คลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Unlimited Mindset นะครับ หรือว่าร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ